นี่คือรายการที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับทุกองศาของการตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้ง 5 ของเรา เพราะนี่คือแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Rings สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลนะครับขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่สนามการแข่งขันตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้ง 5 เพื่อคว้าเงินแสนเป็นรางวัลและนี่คือครั้งแรกของรายการเกมโชว์ในประเทศไทยที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลไปพร้อมกับรายการผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านเพียงเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Rings
ง่ายๆ กับการร่วมสนุกเพื่อชิงเงินรางวัลอยู่ที่บ้านเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Rings ที่ App Store หรือ Play Store ฟรี จากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน คุณก็มีสิทธิ์ตอบคำถามภาพไปพร้อมกับการออกอากาศจริง ยิ่งตอบเร็ว ยิ่งได้คะแนนมาก ผู้ที่สามารถทำคะแนนสูงสุด 5 ท่านแรก รับเงินรางวัลรางวัลละ 1,000 บาท รวมทั้งยังมีสิทธิ์รับรางวัลคะแนนสูงสุดประจำเดือนอีก 50,000 บาท
และวันนี้นะครับทางรายการมีเครื่องดื่มชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวตราโออิชิกรีนทีมาแจกให้ทั้งสตูดิโอทุกท่านกันเลยครับ วันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับแหมเป็นคู่รักดาราที่น่ารักในวงการเหลือเกินนะครับคู่แรกนะครับดีเจสาวอารมณ์ดีและแฟนหนุ่มขาวตี๋ดีต่อใจคุณต้นหอมศกุนตลาและคุณซันประชากร สวัสดีครับแหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้คู่นี้มั่นใจขนาดไหน
โอ้โห
คือได้ติดตามรายการนี้ในทาง
ครับ
YouTube เหมือนกันนะคะ
ครับ
ไปทำการบ้านมาแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนี่
อ่า
วันนี้นี่วงแหวนอยู่ข้างๆคุณแล้วขอเพียงวางคำตอบให้ถูกเพียงเสี้ยวเดียวก็ถือว่าถูกนะ
ครับ โห
เฮ้ย แค่อยู่ในวงแหวนนิดเดียวก็ถูกเลยเหรอคะ
1พิกเซลเดียวของจอของเราก็ถือว่าถูกแล้ว
โห
โอ้โห พี่เอเบิกตังเลยไม่น่าจะพอแหละวันนี้จะพอแตกแน่ๆ
มีอะไรอยากจะบอกผู้เข้าแข่งขันของเราหน่อยไหม
จริงๆผู้แข่งขันเนี่ยก็มายืนให้ครบๆดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่ามันสมองเขาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นคู่แข่งขันเลยค่ะ
เอาล่ะจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เราไปพบกับคู่รักดาราคู่นี้กันเลยนักแสดงและพิธีกรสายฮานะครับวันนี้ควงภรรยาคนสวยนะครับมาร่วมสู้กันคุณกอล์ฟเบญจพลและคุณปุ้ยกฤชพันธ์ สวัสดีครับ คู่นี้มั่นใจเรื่องการวางคำตอบยังไงบ้าง
เห็นบอกว่าคือสูงสุดได้100,000เหรอครับ
ถ้าคุณสามารถชนะทุกแบบทุกภาพเลยนะสามารถ
ฮะ
steal ของคนอื่นมาด้วย
ครับ
300,000 บาท
300,000 บาท ยังไงต้องขอโทษคุณเอล่วงหน้าละกัน
ทำไมฮะ
คือมาเป็นคู่แรกๆก็ได้ไปซะแล้วต้องขอโทษด้วย
เอาไปมั่นใจจังวะพี่
เดี๋ยว คู่นี้ก็มั่นใจคู่นี้ก็มั่นใจแต่เผอิญจะมีเพียงคู่เดียวที่ได้เงินกลับบ้านไปอะครับ
ครับ อ้าว
อ้าว
ตอนนี้หลานกี่เดือนนะ
หลานเพิ่งเดือนเดียวยังกินนมอยู่
เดือนเดียวพี่
เดือนเดียวเอานะอนาคตยังอีกไกลให้มันลองต่อสู้ดูคู่ผมได้ครับ
เลย
เอาล่ะงั้นเตรียมตัวให้พร้อมทั้ง2ทีมครับกติกาของเราก็ง่ายๆครับทั้ง2ทีมจะมี5วงแหวนนะครับที่มีขนาดแตกต่างกันเอาไว้ใช้ในการตอบคำถามภาพทั้ง5ข้อหากตอบถูกนะครับจะได้เงินรางวัลสะสมเข้าไปนะครับวงแหวนยิ่งเล็กลงเงินรางวัลสะสมยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และทั้ง2ทีมนะครับจะมีตัวช่วยในการเปลี่ยนคำถามได้2ครั้งเมื่อเล่นครบทั้ง5วงแหวนแล้วทีมใดมีเงินสะสมมากกว่าจะเป็นผู้กุมชะตาในการเล่นรอบ final เพื่อคว้าเงินรางวัลกลับบ้านรวมเงินรางวัลสูงสุดในรายการคือ 300,000 บาท ถ้าพร้อมทั้ง2ทีมแล้วนะครับเริ่มเล่นแหวน5ท้าแสน 5 Golden Rings ทีมนี้ใครจะเริ่มเล่นก่อน
เมียไปก่อนไหม
ไม่ไม่พี่แหละ หนูถนัดสั่น
เอาแมนๆก็ต้องเราสิ
อ่ะ
อืม
ก็ได้ครับจำใจออกไปครับ
อ่ะ คุณกอล์ฟเริ่มเล่นก่อนนะครับเล่นด้วยวงแหวนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีมูลค่า 10,000 บาทหยิบวงแหวนและประจำที่ได้เลยครับ
โอ้โหเหมือนไปรบเลยอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แข่งเกมก่อนแข่งเกม
ต้องการกำลังใจ
สู้ๆนะ
ตายแล้ว แล้วเป็นคนแรกด้วยอ่ะ
ครับ และนี่คือภาพปริศนาภาพแรกของคุณครับ
พี่
อ้าว
โอ๊ย
นี่คือ ภาพปกขายหัวเราะหนังสือการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเล่มหนึ่งของประเทศไทยคำถามของคุณก็คือ ตัวอักษรวอแหวนบนปกการ์ตูนขายหัวเราะอยู่ที่ตำแหน่งใด
ฮะ
คุณมีเวลา 5 วินาทีที่จะเลือกเล่นหรือไม่เล่นภาพนี้ครับ เล่นไหมครับ
เล่นไหมพี่
เล่น
เปลี่ยนไปเลย
เล่นนะฮะ
ครับ
คุณมีเวลา 30 วินาทีในการวางคำตอบให้ถูกเชิญครับ
วางไปเลยตรงนั้นนะพี่เร็วเร็วเร็วสิ
ไปเลยข้างล่างเลยข้างล่างเลย
เร็วเร็วหน่อย
ไปนอกวงไปนอกจอ
ไปอีกหน่อย
ฮะอะไรนะ
ซ้ายซ้ายไปทางนี้หน่อยอีกนิดนึง
อ่ะ
รู้ปะเนี่ยซ้ายตรงไหนอะ
ลงมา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 นิดนึงวอแหวนนะได้แล้วซ้ายอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อยหนูว่า
เนี่ย นี่เปล่า นี่เหรอ
เอออีกหน่อยซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ย
ซ้ายซ้าย
เนี่ย
จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ซ้ายซ้ายซ้าย ลงลงลง
ปล่อยมือได้เลยครับ
ปล่อยมือ
วางเรียบร้อยแล้วเชิญกลับเข้าประจำที่ครับ
ครับผม
คุณมั่นใจในคำตอบไหมฮะ ภาพนี้นะครับถ้าคุณตอบถูกนะครับจะรับเงินรางวัล 10,000 บาทแต่หากตอบผิดนะครับฝ่ายของคุณต้นหอมและคุณซันมีโอกาสสติลนะครับเพื่อแย่งเงินรางวัลสะสมกลับไป และตอนนี้ถึงเวลาเฉลยแล้ว เรดาร์สแกนได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
เอาตกไปทำไม
แม่ถูกต้องเลยมาดูกันครับว่าเนี่ยตัววอแหวนอยู่ตรงนี้แหละครับตรงสีเหลืองเห็นไหมฮะ
เก่งว่ะพี่
อุ้ยแม่ต้องขวาไปหน่อย
ถือได้ว่าคุณตอบถูกนะครับถึง 65% เลยทีเดียว
โอ้
ตอบถูกไปแล้วนะครับรับเงินรางวัลสะสม 10,000 บาท เป็นยังไงบ้างถือได้ว่าประเดิมได้ดี
คือต้องบอกว่าเหมือนเป็นการสอนอีกทีมนึงครับ
อ๋อ
ว่าเวลาทางรายการอาจจะขอเราเนี่ยขอเล็กน้อยนี่ขอแค่วอแหวนจัดให้เป็นหัวเลยเห็นไหมครับ
โอ้โหพี่ก๊อฟตอบถูกแล้วก็ถือโอกาสสบประมาทอีกทีมทันทีช่วงหน้ามาดูฝั่งของต้นหอมและซันกันบ้างว่าจะทำได้ดีเหมือนกันหรือเปล่าส่วนคุณผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งลุกไปไหนเตรียมตอบคำถามเก็บคะแนนกันต่อเพียง5ท่านเท่านั้นที่ทำคะแนนได้สูงสุดมีสิทธิ์รับเงินรางวัล 1,000 บาทประกาศชื่อท้ายรายการนะครับพักสักครู่แล้วกลับมาสนุกกันต่อกับแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Rings
ฝั่งนี้ประเดิมไปแล้ว 10,000 บาทฝั่งนี้พร้อมจะประเดิมหรือยัง
ค่ะ พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากครับพี่เอ
จะส่งใครลงมาเล่นก่อนดีครับ
ส่งตัวจี๊ดลงไปเลยค่ะ
ผมเองครับ
คุณซัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมหยิบวงแหวนและประจำที่ได้เลยครับหยิบวงแหวนใหญ่สุดเลยครับ
เอาไป5วงเลยค่ะ
วงเดียว
เอาทีละวง
และนี่คือภาพปริศนาภาพแรกของทีมคุณต้นหอมและคุณซันครับ นี่คือภาพของเกียร์นะครับระบบส่งกำลังของรถเป็นอีกส่วนสำคัญที่ทำให้รถขับเคลื่อนไปได้เกียร์รถยนต์แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆคือเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้
โอ้โห
และคำถามของคุณก็คือรถกระบะ Toyota Hilux Revo แบบเกียร์ธรรมดา5จังหวะสัญลักษณ์ R หรือเกียร์ถอยหลังอยู่ที่ตำแหน่งใด
พี่รู้ป่ะ
5วินาทีจะเล่นหรือจะเปลี่ยน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
จะเล่นหรือจะเปลี่ยน 5 วิครับ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไม่รู้
เปลี่ยนเลยนะครับคุณมีตัวช่วยอยู่2ครั้งเลือกใช้เลยตั้งแต่ภาพแรกเลย
เปลี่ยนเลยครับ
เราไปดูภาพต่อไปเลยครับ นี่เป็นภาพกีฬากระโดดร่ม
หนักเลยอันนี้หนักเลยพี่ อันเมื่อกี้ยังดีกว่า
เดี๋ยวจะเย็นๆฟังคำถามก่อนดูซิว่าจะเล่นภาพนี้หรือจะกลับไปภาพเดิมถามว่านักกระโดดร่มด้านซ้ายอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
เห็นไหม เล่นอันนี้แหละ
คุณจะเล่นภาพนี้หรือกลับไปภาพเดิม
เล่นภาพนี้ดีกว่าครับ
เล่นอันนี้
ภาพนี้นะ
พี่ ครับผม แม
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วคุณมีเวลา30วินาทีในการวางคำตอบให้ถูกต้องเชิญครับ
่
ไปวางเลยเร็วๆ30 วิ ตรงเมฆ
นี่
ครอบไปเลย
ครอบไปเลย ที่รักเอาให้แบบให้คนมันอยู่ตรงกลางเราจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆ
นี่ไงก็นี่ไง ร่มอยู่นี่ฮะก็จะไปอย่างนี้
ซ้ายหน่อยเปล่า
บอกได้ไหมน่ะ
ซ้ายนิดนึงลงมาอีกนิดนึงโอเค โอเคโอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวผมไปวิ่งรอบสตูแล้วผมกลับมา
โอเคสวยงาม
หมดเวลาครับ กลับเข้าประจำที่เลย เรามาดูนะครับว่าเงินสะสม 10,000 บาทจะเป็นของใคร ฝ่ายคุณก๊อฟคุณปุ้ยจะมีโอกาส steal หรือไม่ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนเลยครับ
ไม่โดนนี่แย่เลยนะ
เฮ้ย คุยไว้เยอะ
เฮ้ยทำไมนานจังเลยอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
อุ้ย
เรามาดูกันว่านักโดดร่มคนซ้ายอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเหลืองๆตรงนั้นแหละครับคุณตอบถูกไปถึง 88.4% รับไปเลยครับทีมนี้
โอ้ยเลิศ
10,000 บาท
ถ้าลงมาอีกก็ร้อยเลยนะ ขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับทั้ง2ทีมนะครับได้เงินสะสมนะครับทีมละ 10,000 บาทท่านผู้ชมล่ะครับตอบถูกหรือไม่นะครับช่วงหน้านะครับจะมีภาพคำถามปริศนากับวงแหวนที่เล็กลงทีมไหนจะเก็บคะแนนได้และท่านผู้ชมจะสามารถตอบได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันกับแหวน5ท้าแสน 5 Golden Rings ครับ กลับเข้าสู่แหวน 5 ท้าแสนนะครับ 5 Golden Rings นะครับนี่คือการแข่งขันตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้ง 5 เพื่อคว้าเงินแสนเป็นรางวัลนะครับมาเข้าสู่ภาพที่ 2 กันเลยดีกว่า คราวนี้ต้องเป็นคุณปุ้ยเป็นคนเล่นแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
วงแหวนจะเล็กลงแต่มีมูลค่า 20,000 บาทครับ
ว้าว
ถ้าพร้อมหยิบวงแหวนและเข้าประจำที่กันได้เลยครับ
ไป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 โชคดีนะเมีย
จ๋าจ้ะ
เอาละครับตั้งสติให้ดีและนี่คือภาพปริศนาที่ 2 ของทีมคุณก๊อฟและคุณปุ้ยครับ
ตื่นเต้นอะ
นู่นนู่นนู่นดูเร็ว
5 8
ภาพนี้ แม่รู้สึกคุณต้นหอมน่าจะถนัด
เล่นละเล่นละ
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
จริง
ไพ่หนึ่งสำรับจะมี4หน้าโพดำโพแดงดอกจิกและข้าวหลามตัด
ครับ
ถูกต้องไหมฮะคุณต้นหอม
เคย search ใน Google ใช่ค่ะ
และคำถามของคุณก๊อฟและคุณปุ้ยก็คือ ภาพต่อไปนี้มีสิ่งใดผิดปกติ
อุ้ย
5 วินาทีครับจะเล่นหรือเปลี่ยนภาพครับ
โอ้ เล่นไหมเมีย
เร็วครับ
เล่นเล่นแหละ
เล่นนะ
เออ
เออเพราะเมียเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเล่นครับ
เล่นนะครับคุณมีเวลา30 วินาทีในการวางคำตอบให้ถูกเชิญครับ
อ่ะ ไปเมียไป
เดินได้เลยครับ
เอออะไรอะพี่
น่าจะ7นั่นแหละมันแปลกๆอ่ะเนี่ยอีตัวข้าวหลามตัดเนี่ย
เออเนาะ1 2 3 4 5 6
เร็วนะครับ30 วิเท่านั้นครับ
มันน่าจะอยู่ตรงกลางเหมือนเลข9ป่ะปุ้ย วางเลยวางเลย นั่นแหละนั่นแหละ
เร็วครับเหลือ10 วินาทีครับ
วางงี้มา
ได้แหละอันนี้แหละ
แถวนี้เหรอ
พอขึ้นไปเลย
หมดเวลาครับ
เราโดยมากเราเข้าวัดเข้าวากันด้วยไงสองคน
เออไม่รู้จักอย่างนี้หรอก
อะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างห่างไกลมือมากถ้าเป็นคู่นั้นน่ะได้แน่ๆเลย
คุณต้นหอมถ้าเป็นคุณคุณวางตำแหน่งเดียวกันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ด้วยอีกฝ่ายจะมีโอกาส steal ได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
หรือว่าเลข10
ผิดนะครับ ไม่ถูกนะครับและตอนนี้คุณต้นหอมครับคุณมีเวลา15 วินาทีในการวางวงแหวนให้ถูกเชิญครับ
9ไหม 9ไหม
เอาละ
ตรงไหน หรอมั่นใจเหรอ
จริงเหรอ
เออว่ะ
ก้าวออกมานี่ถือว่ามั่นใจแล้วนะครับ
9 ออกมาคือเข้าไปไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
อ้าว ไอ้นุ่มอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
ก้าวมาค่ะคืออะไร
เขาบอกว่าถ้าก้าวออกมา
ถ้าคุณก้าวออกมานี่คือจบแล้วนะ
เล่นไม่ได้แล้วนะ ออกมาทำไม
เอาล่ะโอกาส steal เป็นของคุณต้นหอมและคุณซันและดูคุณต้นหอมมั่นใจไหมครับ
ใจจริงอะอยากจะวางหัวใจอันล่างอันเดียวไปเลยแต่ว่ากักหน่อยดีกว่าติดติ่งอีปลายหัวใจนั้นไว้นิดนึง
เอาล่ะถึงเวลาเฉลยแล้วครับจะ steal ได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
เป็น
ถูก
ถูกต้องนะครับ
ถูกจริงด้วยว่ะ
เรามาดูเฉลยกันหน่อยครับว่าภาพนี้ผิดปกติที่ตรงไหนครับตรงนั้นล่ะครับ
หัวใจข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
เพราะ ของจริงจะ
ต้องกลับหัว
กลับหัวครับ
โอ้โห รู้ได้ไงครับเนี่ย
เฮ้ย คุณเซียนมากเลยนะ
คือเราเหมือนเคยอ่านผ่านมาใน YouTube พวก Google
เสิร์ฟอะไรไม่เป็นใช่ไหมมันสับยังไงเหรอใช่อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าทำอย่างนี้หรือเปล่า
เอาละครับและตอนนี้นะครับทีมของคุณต้นหอมและคุณซัน steal มาได้ 20,000 บาทเป็น 30,000 บาท ครับและโอกาสยังเป็นของคุณต้นหอมและคุณซันเพราะคำถามต่อไปเป็นของคุณกับวงแหวนที่2มูลค่า 20,000 บาทคุณต้นหอมเชิญหยิบวงแหวนของคุณเลยครับ และนี่คือภาพปริศนาภาพที่2ของทีมคุณครับ ภาพที่เห็นนี้เป็นส่วนหนึ่งของแคน
อ๋อ
เครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคอีสานจัดเป็นเครื่องเป่าที่ต้องใช้ทั้งการเป่าลมเข้าและดูดลมออกจากรูเป่าของเต้าแคน คำถามของคุณทั้งคู่ก็คือเต้าแคนอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
เต้าแคนคืออะไร
5 วินาทีครับจะเล่น
ตัวจับไงตัว
ตรงกลางตรง
ไหมครับ
จับอ่ะ
กลาง
เลือกที่จะเล่นนะครับเล่นคุณมีเวลา30 วินาทีในการวางคำตอบให้ถูกเชิญครับ
เต้าแคนคือนิ้วใช่ไหมไม่ใช่ตัวเป่า
ไอ้ตรงที่เป่าอ่ะตรงที่เป่าอ่ะ
ไอ้ตรงที่นูนๆน่ะนูนๆน่ะ
ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกนุ่ม ลงมาอีก
เฮ้ยมันไม่ไกลขนาดนั้นนะแคนอะ
มันไกล
ไกลเหรอ เฮ้ย ซ้ายขวายังไง
นี่แหละเอาขวาไปอีกขวาไปอีก
ขวาทางไหนวะ
ทางขวา
นี่ขวาใช่ไหม
เออทางขวาใช่ เอาลงมาอีกนิดนึงเอาพอ
หมดเวลาครับ โอ้นี่คุณซันทำท่าด้วย
ครับ
นะครับมั่นใจไหม
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยเงินรางวัล 20,000 บาทจะเป็นของทีมใดใครจะมีโอกาส steal ได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
แต่เหมือนต่ำไปนิดนึง
ใช่แหละประมาณนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ถูกนะครับ
เฮ้ยบ้า
เพราะฉะนั้นกลับมาทางฝั่งนี้ครับคุณปุ้ยมีโอกาส steal
เหรอคะ
15 วินาทีเชิญครับ
ต้องหนูเหรอ
ใช่ใช่ไปเร็วๆ 15 วิเอง
โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยอย่างหนูว่าเงี้ยพี่ว่า
พอแล้วพอแล้วอย่าขึ้นไปเยอะ
เฮ้ยแต่ว่ามัน
เร็วครับ
พอแล้ว
อันนี้นะ
หมดเวลานะครับ โอ้โหนี่คุณแค่เลื่อนขึ้นไปเฉยๆ
ครับ
จะ steal ได้หรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
ยากไม่รู้อันเนี้ย
ไม่หรือมันไปอยู่ข้างล่างเลยไง
เราก็ว่างกลางมากแล้วนะ
ถูกต้องนะครับ steal ได้นะครับ
ตกใจเลยอ่ะ
มาดูกันครับโอ้โหนี่
นิดเดียวเองอะ
ภาษานี่เรียกเต็มเต้าเลย
ครับผม
เต้าแคน
ครับผม
นะฮะเต็มเต้าแคนเลยทีเดียวนะครับโอ้โหตำแหน่งเป๊ะเลย
นิดเดียวเองอะตรงกลางเลยอะ
นะครับ และทีมคุณก๊อฟคุณปุ้ย steal เพิ่มได้ 20,000 เป็น 30,000 บาท นี่แค่ข้อ 2 เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมตอบถูกกันบ้างหรือเปล่านะครับยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ ทีมใดจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไปนะครับต้องมาลุ้นกันในรอบ final ในวันต่อไปนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ร่วมสนุกผ่านทางแอปพลิเคชันแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Ring นะครับผู้เข้าแข่งขันที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดนะครับผู้โชคดี 5 ท่านรายชื่ออยู่ที่ท้ายรายการแล้วนะครับรับไปเลยครับรางวัลละ 1,000 บาทครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มโสมอินซัมสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตร 100% ยูโรเค้กและเนสกาแฟเบลนแอนด์บรูครับ กลับมาพบกับเกมการแข่งขันที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับทุกองศาของการตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้ง 5 ได้ใหม่นะครับ ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี 18:20 น.และวันศุกร์เวลา 18 น.ทางช่อง 7 HD พบกันใหม่กับแหวน 5 ท้าแสน 5 Golden Ring สวัสดีครับ